สวัสดีครับ นี่ก็มาอยู่รายการ CN Gamer นะครับ นี่ก็มาอยู่ใครเอ่ย คนที่ห่างหายไปนานนะครับ เขาชื่อว่าท็อปนั่นเองครับ ขอเสียงนะครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ก็เป็น
เพื่อน
จริงๆก็เป็นเพื่อนตั้งแต่รายการเก่าแล้วครับ แต่ว่าเราทะเลาะกันตอนปิดเทอมนะครับ แต่พอเปิดเทอมมาผมคิดว่ายังทะเลาะกันอยู่
<laughs> ใช่ฮะ
แต่พอเปิดเทอมมา เฮ้ยสวัสดี
สวัสดีว่าไง
งงเลยครับ
<laughs> ใช่ฮะ
ก็เลยเป็นที่มาของ
โอเค ที่มา
ที่มาของคนที่ห่างหายไปนานครับ
<laughs> โอเคครับ
ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่มาถ่ายว่าไม่ได้เจอไม่ได้คุยสกายกันนานครับ
ก็ ใช่ครับ
วันนี้วันแรกครับที่ได้คุย
โอเคครับ จบคลิปยัง
โอ้เร็วเกินไปปะ
<laughs> ไม่เป็นไรครับจบครับ
โอเคครับก็ <coughs> ผมก็ไม่สบายอยู่นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้จบเลยไหม
<laughs> จบเลยฮะ <laughs> ขี้เกียจครับ
ก็เขา พอเขาออนปุ๊บก็โทรแล้วก็ถ่ายเลยนะครับเนี่ย
<laughs> โอเค
คุยกันไม่ได้กี่คำแล้วก็ถ่ายเลย
ใช่ฮะ
ก็ จบเลยนะ
เออจบเลย
เอ้ยรอตรงคุย3 นาทีกัน
<laughs>
เฮ้ย50แล้ว
เอาไปเลยเอาไปเลย
แต่ไม่รู้แต่คลิปมันไม่ได้3 นาทีนะครับ เพราะว่าเราคุยก่อนถ่ายนะครับ โอเคครับ3 นาทีแล้ว
บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
ก็เดี๋ยวผมจะให้ user ของTopminecraft TV <laughs> YouTube ของ Topminecraft TV แล้วก็ แฟนเพจของเขานะครับ มีแฟนเพจปะวะ
โอเคครับ มีไม่เป็นไรไม่เป็นไรแฟนเพจไม่ต้องก็ได้
แล้วก็ได้ครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ <coughs> จริงที่คอยอะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เย้